อืมตกลงผลหรือยังวะสำบายดีพี่น้องเฮ้ย <laughs> เปียกแล้วหนาวเด้สวัสดีพี่ปานาอายามแรงๆพี่น้องอยู่ทงเก่าทงเดิมทงบ้านโนนสูงพี่น้องเอ๋ยทั้งลกทั้งดำทั้งจำมื้อนี้มีคนแปลกหน้ามาพี่น้องเอ๋ยเอาอยู่เบิดมือแล้ววันนี้นะสวัสดีพี่น้องอยู่เบิดมือแล้ววันนี้นะโอ้ยบ่ปากน้ำซ้ำขี่คุยอลีเนาะ
สวัสดีค่ะคือมาสวยมาคำแท้เจ้าค่ะ
<laughs>
ว่าสิตัวเองนะก็มา
เออแต่ตัวเอง
ฝนตกพี่น้องมื้อเช้าฝนตกแรงทางบ้านนาง
อืม
บัดมาทางนี้พออะไรจูบน้ำดำ
เออแม่นอยู่เนาะเจ๊ทั้งหมดได้เจ้าสีดำนะ
จ้าท่านยาวซ้ำนี่
เจ้าตกมือได้เจ๊ข่อยนะตกมือคำหนึ่ง
กินเกิบซ้ำ ว่ายังมีหน่อยอะไรหรอมันซ้ำนี่สีดำหรือบ่
มือนี้มันก็จะค้ำ ยังยังเหิง
เนาะ
อืมอีกประมาณทิศสองทิศพอแหละ
เขาเจ้าว่าพายุสิมามื้อนี้กับมื้ออื่น
เอามันก็มาแล้วเล่นี่นะ
แม่น
เขาเจ้เพราะล่ะเจ้สีเจ้ยังดำเบิดเลยบ่
ยังเจซีนั่นแล้วแล้ว
เฮ้ยไปทำแต่ยามใด
หวยวานพระใส่
<laughs> เป็นตาสั่งอะไร
เดี๋ยวพลาก็เพิ่งกลับบางสวยๆแต่จังได้มา
เออ
ฝนตก
ฝนตกก็ยังคุมกันมืออยู่
อืม
วันนี้เพิ่นมาดำหน้าซอยบาบอยพี่น้องเอ้ยเจก็ได้
จะไข่เนาะดำสองมือก็ฮอดพุ่นแล้ว
แล้วทงเจ๊สิฮอดพุ่นหยังทงหนึ่งแล้วนี่นะ
ฮะ
ทงหนึ่งแล้วนี่นะ
นั่นได้ยังวะ
พอดีนี่นะทงหนึ่งเบิดเท่านี้นี่
เนาะ
เออ
ฮอดพุ่น
อีกทงหนึ่งนะพุ่นทงใต้พุ่น
ยังอีกเหรอ
เออแล้วก็ทงนี่ก็โน่นนี่นี่หน้าโน่น
สวัสดีป่าลุง
อ่ะน้องมิดน่ะเจ๊ปักตาเอาบ่เจ๊เอาเอา <laughs> ลูกแม่ตาลูกชายแม่ตาหล่อเนาะเอาเงือกหัวอีกได้พี่น้องสงสัยสนใจเลียลิ้นลวบๆใส่อีกเจ๊น่ะดำหน้าไว้ได้พี่น้องเอ้ย
ว้ายมาย่องได้
<laughs>
มือแรกจะเป็นมือแรกของปี
เจ๊ดำดำก่อนข่อยยังไข่เนาะข่อยสิไปซอยเจ้าจังสิได้มาซอยข่อย
เนาะ
อืมคันข่อยบ่ไปซอยเจ้าก็บ่มาซอยข่อยคือว่าหั้นแหละเอา
ก็บอกว่าสีดำกล้าเท่าคือปีแล้ว
<laughs> เจมาลาเป็นโลกาถามให้เฮาพี่น้องเอ้ย
หมู่บ้านเมืองดำบนแล้วเพราะว่าโลกกล้าเท่า
<laughs> บ่เฒ่าดอกเจ้เอ้ยเจ็ดตากะข่อยนะ
เจ็บตาบ่
อืม
ปีแล้วเนี่ย
จังว่ะแปดบ่อันแถมมันโฮมนะเจ๊กะข่อยน่ะ
ลดลง ฝนฝนตกเนาะ
นึกว่าโตอีหยังบ่าวมีนี่บ่ซะอันนี้นะโอ้ยสั่งสะสั่งสะ
สวัสดีพี่น้อง
หนาวทีเดียวนี่นะ
ห่อนแล้วห่อนเสือกับฝน
ฮ้อน <laughs> <coughs>
ปีแล้วหน้าเจดำหลังหมู่แม่นบ่
แม่นเขาแล้วบ่ทั่วทีปเหลือแต่เองผู้เดียว
ปีแล้วมันบ่มีน้ำเนาะ
ของนาเองนาโนนเนาะ
เออ
ดำน้ำล้างหมูก็ดี
นาโนนผัด นาโนนผัดนาทราย
ได้ไปซอย
<laughs> นาโนนผัดนาทรายหน้าเฮานะ
หยาหลายหลาย
โอ้ยสุข่อยโลกขนาดน่ะนั่งโลกนะเลือกเอาเทื่อละเส้น
หยาโมเดลนะโคตรโค
เออ โลกมือเดียวนะมือนั้นจนสิโพงบ่แหละ โลกสองมือพะโลกบ่เป็น
หยาอันนี้มันผัดหักยาวเนาะ
กะอันกะเจ้าบ่มีหยาบ่
บัด ช่วงใหม่ๆมันก็จะบ่มีเด้
อืมอืมอืม
มีแบบนี้
อืม ผู้ไทยผู้ขาดพี่น้องเอ้ยคือสิแล้วมื้อนี้หน้าทงนี่ บ่แล้วก็ยังน้อย โอ้ยแล้วอยู่ดอกยังเว้นอยู่ อันนี้ยังก็ยังแต่ตะกะเด้อพี่น้องเด้อทงนี่
พรุ่งนี้น่ะมองได้แน่
ก็นี่น่ะเจ้ขึ้นมาฮอดนี่แล้วก็จบนี่น่ะแล้วก็ขึ้นไปตะกะนี่ก็จบ
อันนี้ก็แล้วเลยจักหน่อยก็แล้วเลยนี่นะ
อืม แล้วก็ลงไปหน้าทงใต้มื้อหน้าคันมีน้ำก็ได้ คันกะใหญ่เพิ่นยังกะ เด้ยังอยู่ตานะ
มันมีเรื่องต้องให้อยู่นะมัน
เออนี่แหละ
พอดีแล้วพอดีค่ำพอดีขึ้นเนาะ
เออเท่านี้แหละหน้าเพิ่นก็ลงไปย่างฮอดพุ่นแหละ ตัวดำหั่นแหละแถวดำหั่นแหละแถวบ่ดำก็หน้าขาวเบิด ไผสิหน้าลายคือเจ้าน่ะ
ปีนี้แห้งเฮ็ดซองทง
อันปะลืดปะลือเพิ่นให้ไปเฮ็ดหน้าเพิ่มอีโพโพอุ้ย
บัตรเขามันบ่ได้เป็นราคาเนาะ
อืมเขาซะมาอันนั้นแท้บ่เจ๊บ่
บัตรเขามันบ่เป็นขายบ่หลอกบ่ได้ทุน
ข่อยนะลงทุนไปตั้งหลายพันหลายหมื่นหากะขายข้าวอัน ห้าร้อยกว่ากิโลปีนี้น่ะ พอได้ซื้อปุ๋ยว่าสิถ้าขายอีกห้าร้อยกิโลว่ะ พอได้ซื้อปุ๋ย
ท่านได้คุยจักสอบ
คือการบ่ทันเอา
อุ้ยลูกสาวก็ได้ไปดำอยู่แก่พุทธจ้า
อืมพี่น้องเอ้ยไปนำเฮียงลูกสาวพู้น เจ๊เฮ็ดออก
ช่องไหนมาอีกแล้วมา มาหมู่บ้าน ยูทูบ ต้องคอยแอคติ้งตลอดนะพี่ดาว
อืม เอ้ย ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs> สังแอคติ้งตลอด <coughs> เจ๊เฮ็ดออกแล้วส่งข่าวเลยเด้อเจ๊
เออฝนตกนี่เนาะ แห้งๆแบบมันมันหึ่มนะคือจะออกเนาะ
พาพาสุเฮาไปหาอีกนี่เด้อ พาสุเฮาไปหาอีกนี่เด้อ
เนาะ
หม่องเก่านะ อืม
มองได้มองเก้าฉันลืม
เอาปีแล้วนี่น่ะ กะเจ้าพาไปกับอันสวอนกับบ่าวมีอีจ่อยก็ไปข่อยก็ไปอือ
โอ้ยมันดุ
ขี่รถจักรไปหั่นน่ะ จ่อยเอ้ยมึงทักทายแม่มึงแหละ
มาโดนไปงานดำผู้เดียว
มึงทักทายแม่มึงแหละ เออ
ไอ้ช่องเพิ่งบริถ่ายให้บริตอบคอมเมนต์
มันตอบอยู่ว่ามันมันกดใจสิบ่
ไป พี่น้องอยากสิมาสัมภาษณ์ลูกสาวก่อนมีส่งมีซ่องแล้วลูกสาวไปถ่ายให้มันนี้เราจะคลิป
สามขีดพี่น้อง
ไม่ได้ไปแล้วสามคลิ้ป
โอ
แม่น
อืม
ไป
ตอบคอมเมนต์เองพี่น้องกดใจก็ได้ค่ะ
ไปมาตอบคอมเมนต์ให้แบบนี้
เอาวิธีวิธีตอบคอมเมนต์บอกบอกแม่มึงเห็นได้ไร
กดใจค่ะ
นาน
กดใจรัวๆเนาะ
ใช่
จ้า
พระธิดาเนี่ยกดใจรัวๆเพราะว่าฉันอ่านไม่ออก
อ่า <laughs>
จะเขียนอะไรก็เขียนกดหัวใจรัวๆก็
แม่น
โมเป็นหัวควันนางได้พี่น้อง
ดีเหมือนกันหลายคนก็เข้าใจนางอยู่
หัวควันเจว่าแมน
หลายคนก็เข้าใจนางอยู่
แมนแมน
แต่ว่าอันอันพวกที่อ่านออกแล้วมาตอบนี่ตีเออ
ลางเทื่อเขาก็บ่ได้ตอบเจเขาเมื่อย
มันบ่มีเวลา
แม่นเขาเมื่อยเดี๋ยวเขาก็จดกดใจไปขออภัยน้ำพี่น้องค่ะแหละ
ตื่นทำมาแล้วก็นอน ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวียก
แม่น
นางก็สิเอาสูตรลูกไปใส่กดหัวใจรัวๆ
อืม
<laughs> อี มือสงสัยสิซ้ำหน้าบาบอยพี่น้องสิยังกันยังแต่ตะกะโอ้ทีมงานสายลุยขนาดเฮ้ยมึงกินข้าวอยู่หลุมบ่เฮ้ยมื้อนี้นะ มึงบ่ได้ย่างขึ้นไปกินเฮือนมึงอีติ
แม่น บ่
ว่านกูลบด่าน้ำลางมึงคิดว่าคิดไปกินอยู่เฮือนสาวสุยบ่บ่แล้วไปกินอยู่เฮือนมึงผู้
แม่น นะ
อืม
ให้พวกกินเสือพี่น้อง
โถูเพิ่นหายผัวนางเมื่อวานเพิ่นงอนผัวนางแล้วบอกขึ้นกินฮอดข้าวอยู่เฮือนเมื่อกินอยู่เฮือนตัวเองผู้ซั่นนึกว่าไปกินอยู่เฮือนสาวสุย
แม่น ดี ดีขึ้นเลยพี่น้อง
ดีและ
ดีแล้วพี่น้องแต่แต่โฟบริมาเด้อคุณ
ดีกันและ คือบ่มาสดีกันคือบ่มา
ติดแอร์มา
เจ็บแอว
เออ
อืมดาวเก่งเราจะเจ็บแอว <coughs> แม่มึงน่ะสิเอาผู้เสือดำๆหาได้
เออ
นั่น
ว่าชันนะครับ
นั่นนะมึงดูเจ้ ของสันมันว่ะ
ผัวลูกแล้ว มาบ้านนี้มีแต่ผัวลูก แม่ให้แม่กินนะลูก
คุณแม่ค่ะเสียใจนะคะ
เรียค่ะ
ของลูกสาวค่ะ ของสันว่าสันเกิดศึกแย่งสาย สาวจ่อยกับแม่ <coughs> เจ้น้ำเต็มพังอยู่เจ้าความมานะ ในห่วยโมงนะ
มัน
เอ้าเฮาว่าน้ำเครื่องพังขอนพังพุดะ
ไปเรา
เขาเข้าลงตุกสะดุ้งเนาะ
มันกำลังขึ้นมั้ง
อ
คนแห้งมือืเศร้า
ม อืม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  เฮาละว่าสิขึ้นเมืองก็บ่ได้ขึ้นซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าให้ลูกชายมาดำนากับลูกชายน่ะว่าเฮาขอไปตึกแฮก็เด้ออีแม่มื้ออื่นเฮาจังสิไปดำว่าซั่น
ขึ้นเมืองซ้ำทางสิเปื้อนคนโตไม่น่ะ
กันนั้นแล้วเฮาจังบ่ได้ไปนะว่าสิไปธุระเฮา
ดูจะลุกนั่ง
ก็เลยบ่ไปซ้ำ นี่มื้ออื่นก็สิเปื้อนของเก่าแล้วจะมันสิดินจากมื้อพ้นกับพี่น้องเอ้ย ตายแหละ เบิ่งแม่กับลูกดำหน้าพี่น้องโอ้ ลูกก็ดำไวแม่ก็ดำไวโอ้ เจ้าน่ะคือกันแล้วจะพอจะได้เป็นแม่กับลูกกัน <coughs> เจ๊เอ้ยข้าวเปียกบะหมี่เห็ด
มาดับหน้าซอยกันพี่น้องฮะ
ข้าวเปียกบะหมี่เห็ดแซ่บๆข้าวเปียก
มันนี่บ่
อืมยังยังอยู่เด้อค่ะ สดตัวบักใหญ่ป้าที่โท <coughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นเผาคนน้อง
ฉันปวดหัวมวกเก่า
<laughs> เผาคนน้องเพิ่น ถ่ายมือจะคลิปเจ๊
มันนี่คลิปเดียดแต่เศร้าๆ
อืมจิบเบียร์ก็โอเคเจ๊เอ้ยวิวจ้าน่ะดี
ใครก็บริถ่ายยะ
แม่น
บ่มีก็ชนมาก็จะไปถ่ายทางพุ่น มันก็เลยให้เออถ่ายยังก็ถ่ายป่ายจากเมื่อวานนะก็ใส่ป่ายไม่สาวมุมสูงค่ะ
แม่น อืมโธ่
โทรศัพท์ใส่มุมสูง
<laughs> อยู่ว่าจะได้ บ่อยากมันตกลงมาติ อันเขาเอิ้นโดนแม่นบ่
หาบ่มีคือหมู่เว้ย
เออ
อ๋อฉันจะหยอบค่ะไม่แสก็มี
เจ็บใส่ได้เจ๊ เจ๊ใส่โดนอันอ่าอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย ไปไม่สาว โอ้ยแต่อยากหัวเนาะโอ้ยเห็ดไป เขาเคยเห็นแต่เขาใส่โดนวีวีขึ้นไปเนาะเย่ผมว่าใส่ป้ายแม่สาว โดนอัตโนมัติ ผู้ผู้ไทยผู้ขาดนี่ก็เนาะ ตลอดเลยบ่มีหยุด
วันคนหลายบ่
อุ้ยหลายอีหลีเด้เจ้เว้ย ทั้งโลกทั้งดำกับผู้หน้าผู้รองหน้ามันมีแต่ไห้ใหญ่ๆแล้วเบิด มาครึ่งนึงยังว่ามื้อนี้นะ บ่อยากครึ่งซ้ำบ่จัก
อย่างมันนี่ก็ฝนตกแต่เช้านี่
แม่น
ก็เลยแขะแน่
ห้าก็ยังจนเก้าโมงเขาจังได้มา เฮาลงไปหลุมน้ำเด้ไปหม่องเขายอเฮือนน่ะก็เลยสวยแน่ <coughs> ทีมงานบ่าวบอยหายค่ะ เดี๋ยวผักกล่องก็สิไปลุยกะต่อพี่น้องเอ้ย
ลูกก้าบ่ได้นะ
อือเฮาโลกะแต่เฮาลงมาแต่เช้าผู้เฮาบ่ทันดำจากต้นมื้อนี้นะ โลกะซอยข้าวโอ้ยโลกะเทื่อละเส้นเจ้เอ้ย
มันหยาเนาะ
หญ้าโพดโพ
นี่ขนาดดำก็ค่อยเลือกใช่
ขนาดดำยังยังขนาดเฮาบ่ถอดออกก็บ่แห้งเนาะ
แม่นยามน่ะ
มันบ่เห็น
เห็นบ่ยามมันขึ้นน่ะมีแต่หญ้า
มาพี่หำมาดำพี่หำ มาเฮียงพี่ สิย่านให้ยังเจ้นะ
เอ้บ่
อ้าว <coughs> เฮียงเจ้โลด
ได้บอกกับเจ๊นี่คุณไล่เติบเลยนะ เจ๊จะกลัวเอง
ฟังยังถ่าย
ฝากคือ
ฮะ
ฝากถือ
ฟังให้ถือเออ <coughs> เจิงบ่เจ้าได้บอกกับเจบุญหลายเติบเจวะ รวยซะ <coughs> หอยจ่อยมันก็หอดผู้ไหวแท้วะ กะ กับพี่น้องที่ว่าเสียแทงจุฮาแต่คนสองคนแหละพี่น้องแต่เฮาบ่ได้ไปใส่ใจ เอฟ ซี เพิ่นเนาะเพิ่นจักเม่นได้ก็อย่าเพิ่นแต่เฮาก็ตอบเขียนตอบเพิ่นไปอยู่กะ ถ้าผิดพลาดอันเครื่อง เอ่อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ <laughs> เฮ็ดงานเมื่อยๆเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเพิ่นมาเว้าแต่กันพี่น้องฮ้อ ใส่แล้วเนาะพี่น้อง อยู่ในอ่า สอง สองดำหน้าคลิปดำหน้าแล้ว
ยังจมอย่างนี้ สวดมนต์ยังคะ เหรอ
เจ๊ได้ยินอีกแล้วเดี๋ยวเขาจมกันเลยว่าสิบ่ให้เจ๊ได้ยิน <laughs> อย่างนี้มันก็แล้วไว้เลยเจ๊ดำไว้เรียเหรอ จุบจุบจุบ
หน้าตัวเองไว้กูหนีนะคะ
พุ่นน่ะมึงดูพี่น้อง
ใกล้ผู้ชายแห่งก็สิไว้กูหนี
พูน ดิดำไม่ไหวมิดเอ้ยลงมาหอเจ๊นะ <laughs> บ่ทันบ่มิดวะ ไอ้ตาเอ้ยลูกชายเจ้า มีคนสิจองสองคนเด้อแม่กับลูกนี่แม่ตาน่ะบ่มาซ้ำ ส่งลูกชายมาร้านไหว่าซั่น <coughs> ดำนาแรงพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นแยะแยะแยะลังบาทประเทศอ่ะลงมาบางบาทก็แยะแยะโอ้ย เหม็นสาดถ้าตกอ่ะลงมาแห้งทีเดียวแล้วก็จบแล้วก็แล้วเลยดิ อือ คือว่าแหละตามธรรมชาติเนาะพายุไปฟื้นเพิ่นได้เพิ่นตกมากก็ตก จมแล้วเจสเด็กเอ้ยเขาเจ้า โอ๊ยแมงวันกูพาละเน่ามาตอมกูแล้ว อ่ะกูพ่อแค่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่กะ อ่าพวกโลกะตาเคียมันมานมาเลยล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะ ไปนั่นห้าสิบห้าด่านจะมาแลกจะเทียนเนี่ยไม่
ไปละพี่น้อง <laughs>